ถึงขั้นตอนในการกรอกไส้พี่น้อง
เราต้องตากแดดให้ลูกค้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แผนกซีลของเรานะท่านผู้ชมกำลังซีล
พี่น้องกำลังเฮ็ดไส้กรอกส่งไอ้กำลังเฮ็ดไส้กรอกเด้อพี่น้องเด้อ ถึงขั้นตอนในการกรอกไส้พี่น้อง กรอกไส้แล้ว หมูอ้วนกำลังเฮ็ดอยู่ ถึงขั้นตอนนี้แล้ว ไส้กรอกของเรานะครับพี่น้อง พี่น้อง กรอกไส้กรอกเสร็จแล้วอันนี้เป็นขั้นตอนมัดไส้กรอกพี่น้องนี่ เราก็ใส่มือนี่ละมัดเองนี่ละพี่น้อง เตรียมส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อันมัดเสร็จแล้วเราเสียบไปตากแดดก็ได้พี่น้องตากแดด ผึ่งแดดให้แห้งแล้วเราถึงจะซีลนะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ ไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกวุ้นเส้น นี่กำลังมัดอยู่แล้วก็ตัวนี้เป็นไส้กรอกหมูไส้กรอกหมูล้วนพี่น้องเห็นป่ะนี่ มีแต่เนื้อหมูล้วนๆใส่ข้าว ใส่ข้าวเหนียว สูตรของให้ข้าวอันไม่ต้องแปลกใจเลยว่ากินไปมันจะหนึบหนึบหนึบเพราะว่าของเราเป็นต้น เอ่อสูตรดั้งเดิมนะพี่น้องใส่ข้าวเหนียวบ่แม่นบ่ได้ใส่ข้าวเจ้าพี่น้องเอาเดี๋ยวเฮาอ่านขั้นตอนต่อไปเฮาสิไป ตากแดดให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ พี่น้อง ก่อนสิอันแพ็คของนะครับแพ็คไส้กรอกเฮาต้องตากแดดให้ลูกค้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาตากแดดก่อนสักแดดหนึ่งนะครับ ให้มันหมาดให้มันแห้งให้มันอัน ให้มันบ่จืดพี่น้องอันนี้ เฮาตากแดดก่อน ตากแดดเสร็จแล้วก็แพ็ค ซีลใส่ถุงสูญญากาศพี่น้อง นี่เดี๋ยวรอรับสินค้าแซ่บๆเด้อลูกค้าเด้อ อันนี้เฮาตากแดดไปก่อนพี่น้องตากแดดเสร็จแล้วค่อยแพ็คแล้วก็ส่งของให้ลูกค้ากินอย่างอร่อยอร่อยนะครับรับรองว่าของเฮารสชาติบ่คือไผแน่นอน ของเราเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับพี่น้องใส่ข้าวเหนียวนะพี่น้องใส่ข้าวเหนียวเราไม่ได้ใส่ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวอันไอ้อีหยังบูแต่ว่าอันเห็นเจ้าอื่นเขาใส่ข้าวเจ้าข้าวเจ้าแต่ว่าของข่อยเฮ็ดใส่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อมันจะหนึบๆแล้วก็อร่อยกินกับข้าวเหนียวได้เลยนะไส้กรอกเนี่ย อันนี้เป็นไส้กรอกหมูพี่น้องกินกับข้าวเหนียวได้เลยนะเพราะเป็นไส้กรอกหมูล้วนนะครับพี่น้อง แล้วก็ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับพี่น้องแต่แต่ไม่มีวุ้นเส้นอย่างเดียวนะมีหมูด้วยนี่ มีหมูน้ำ วุ้นเส้น แต่ว่าเราใส่หมูด้วยพี่น้อง เดี๋ยวรอรับความอร่อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอ่านสนใจสั่งก็สั่งได้เด้อไส้กรอกตัวข่อยนี่
เห็นตอน
กำลังซีล กำลังใส่ถุงซีล
แผนกซีนของเรานะท่านผู้ชมกำลังซีน <laughs> มาซีนบ้านยาย นี่ ใส่ถุงเรียบไว้เรียบร้อยแล้ว กำลังจะซีน อันนี้กำลังจะซีนคือกันอันนี้จะแพ็คกำลังจะแพ็คไส้กรอกวุ้นเส้น คนซีน กำลังซีน
ยังแพ็ค
กำลังแพ็ค <laughs> อันนี้อะไรเคอรี่ใช่ไหม ส่งเคอรี่ใช่ เคอรี่
หมูสอง
หมูกำลัง แพ็คใส่กล่องแล้วพี่น้อง พร้อมส่งนะจ้าวันนี้แล้ว คุณยาย นั่งให้กำลังใจ คุณแม่นอนให้กำลังใจ
คุณยายทั้งคน อันนี้ไส้เย็นที่เหลือหยิบหมดเลย
กำลังสิเป็นส่งกล่อง ของไปส่งให้ลูกค้ากันนะ
อันนี้ถือเดี๋ยวหยิบมาให้
อันนี้เป็นไส้กรอก
ครีม มันไม่ไส้กรอกห่วย
มีไส้กรอกด้วยมีครีมด้วยกำลังไปส่งความสวยและความอร่อยให้ลูกค้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชม แล้วก็ออเดอร์เข้ามาได้เรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะขอบคุณหลายๆครับ วันส่งของให้แล้ว